แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่แล้วก็ชาวสวนนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ในส่วนของสร้างความเชื่อมั่นช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร พร้อมจับมือเดินหน้าให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็เป็นข่าวดี ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ จับมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมังคุดค่ะ ซึ่งประเทศไต้หวันนะคะ ก็ไฟเขียวนำเข้ามังคุดไทยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ แจ้งข่าวดีชาวสวนมังคุดไต้หวันอนุญาตให้ไทยนะคะ ส่งมังคุดไปไต้หวันได้อีกครั้งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ร่วมกันเจรจาแล้วก็เสนอข้อมูลทางวิชาการ จนประเทศไต้หวันนะคะ ยอมรับแล้วก็มั่นใจในวิธีการตรวจสอบมังคุดไทยที่มีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไต้หวันเดินทางมาควบคุมการตรวจ แล้วก็ปล่อยสินค้าค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ไต้หวันได้อนุญาตให้โรงอบไอน้ำแห่งแรกของไทยค่ะ กลับมาส่งออกมังคุดได้แล้วก็ยังมีโรงอบไอน้ำอีกสี่โรงนะคะ รอผลตามที่ไต้หวันกำหนดแล้วก็หากผ่านก็สามารถส่งออกได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้นะคะในส่วนของไต้หวันเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการบริโภคผลไม้เฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลย โดยชาวไต้หวันนิยมบริโภคมังคุดไทยมากเป็นอันดับสองรองจากทุเรียนนะคะ ซึ่งราคามังคุดในไทยวางขายในไต้หวันราคาจะสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลูกเลยค่ะคุณผู้ชมต่อบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับคุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรชาวสวนมังคุดนะคะ ปีนี้ก็น่าจะยิ้มได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นข่าวดีค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมังคุดด้วยที่ไต้หวันก็ตอนนี้ไฟเขียวนำเข้ามังคุดไทยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สร้างความเชื่อมั่นในส่วนของระบบตรวจปล่อยมังคุดไทยนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ